ผู้สื่อข่าวครับจากนี้ไปท่านฟังให้ชัดๆเลยครับ แล้วจากนี้ไปท่านโขดได้เลยครับท่านเอาไปเขียนต่อได้เลย ที่กกตบอกว่า มีคนซื้อเสียง เจ็ดพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย สี่พัน พี่น้องครับผมจะบอกให้อย่าไปรับเงินหมาเด็ดขาด ท่านรู้ไหม ผมจะฉายภาพไปท่านดูว่าเฉพาะแต่กระทรวงพลังงานกระทรวงเดียวที่มีงบประมาณแค่ สองพัน ล้านบาทน้อยที่สุดในบรรดาทุกกระทรวง ถ้าเราทำตามนโยบายแบบที่เราพูดแล้วใจเรานิ่งพอจะประหยัดเงินไปได้เท่าไหร่ขึ้นในหน้าจอครับ รวมไทยสร้างชาติประกาศแล้ว ว่าเราจะทำให้น้ำมันราคา ยี่สิบห้า บาททั้งเบนซินและดีเซล ทำยังไงล่ะครับ กองทุนน้ำมันทุกวันนี้เราเติมน้ำมันต้องจ่ายให้กองทุนน้ำมันก็ยกเลิกกองทุนน้ำมันทิ้งครับ ไม่มีการเก็บภาษีซ้ำซ้อนอีก แล้วเปลี่ยนไปใช้ระบบคลังน้ำมันสำรอง เวลาเขากลั่นน้ำมันก็เก็บน้ำมันสำรองเอาไว้ที่โรงกลั่น เวลาที่น้ำมันมันสูงก็เอาน้ำมันสำรองลงมาอัดฉีดเข้าไปในระบบ ไม่ต้องเอาเงินมาอัดฉีดแต่เอาน้ำมันชนกับน้ำมันนี่คือระบบที่พวกเราคิดเอาไว้คุณพีรพันธ์เขียนเสร็จหมดเรียบร้อยได้เห็นกฎหมายฉบับนี้แน่ถ้าเรากลับเข้ากระทรวงพลังงาน พี่น้องดูตัวเลขนี้ดีๆนะครับ อันนี้คือเหตุและผลเลยครับ คนไทยเราใช้น้ำมันปีละห้าหมื่นล้านลิตร ห้าหมื่นล้านลิตร ลดลงมาห้าบาท เราจะประหยัดเงินไป สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทในนี้ครับ ของจริงเขาเป็นอย่างนี้ครับตัวเลขเป็นอย่างนี้ครับ และถ้าทำไฟฟ้า บอกแล้วใช่ไหมครับ เราลดจากสี่บาทเจ็ดสิบเหลือสามบาทเก้าสิบสี่ ประกาศแล้วว่าทำได้จริงไม่มีคนไหนทำได้ต่ำกว่านี้แล้วเรามองเป้าหมายที่ สามจุดสาม ในอนาคต ทำไมถึงทำที่ สามจุดสาม ได้ เพราะ ต้นทุนหลักของไฟฟ้าคือแก๊ส แก๊สในอ่าวไทยคนไทยต้องได้ใช้ราคาที่ถูกที่สุดแต่ปัจจุบัน ค่าไฟที่เป็นค่าแก๊สที่เอามาผลิตไฟเราไม่ได้ใช้ราคาอ่าวไทยครับแต่ถ้าเรากลับไปที่กระทรวงพลังงานเราจะทำให้ ค่าแก๊สที่เอามาผลิตไฟฟ้าเป็นราคาที่อ่าวไทยของคนไทยต้องใช้ก่อนราคาจะไปที่ สามจุดสาม บาท มาดูต่อ มาดูต่อครับ พี่น้องดูไหมเราใช้ไฟ ปีหนึ่ง สองแสนสี่หมื่นล้านหน่วยครับ ถ้าท่านเอาตัวเลขหกสิบสตางค์คูณเข้าไป ท่านจะประหยัดเงินคนไทยไปโดยภายใต้นโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติอีก หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท สุดท้ายแก๊สหุงต้มคุณพีรพันธ์นี่แกตึงราคามาสี่ร้อยยี่สิบสาม สี่ร้อยยี่สิบสามมาสองปีอยู่วันดีคืนดีพรรคภูมิใจไทยเข้ามาเอารัฐมนตรีคนนอกนี่ภูมิใจไทยเวลาเขาโฆษณารัฐมนตรีคนนอกสามคนก็ภูมิใจมากนะ แต่เขาไม่เคยพูดเลยว่ารัฐมนตรีคนนอกเขาอะ ซี อี โอ ปออ ตอ ทอมานั่งเป็นรัฐมนตรีพลังงาน แล้วไม่พูดหน่อยเลย ว่าที่เราตึงค่าไฟค่าหุงต้มมาไว้สิบห้ากิโลคุณพีรพันธ์ตึงไว้อยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบสามบาท มันเกิดอะไรขึ้นกับท่านรัฐมนตรีคนนอกของพรรคภูมิใจไทยครับ แก๊สผมไปเนี่ยแตะเพดานที่สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยแปดสิบ พี่น้องครับ แก๊สเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่สามร้อยหกสิบบาทในถังสิบห้ากิโลกรัม แม่ค้าทั้งหลายพ่อค้าทั้งหลายถ้าเหลือสามร้อยหกสิบบาทเงินพี่เหลือแน่นอน ตัวเลขนี้ชัดเจนครับเราใช้ถังแก๊ส สองร้อยสี่สิบล้านถังต่อปี ถ้าท่านประหยัดได้หนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งถังมันคือ สองหมื่นสี่พัน ล้าน พี่น้อง เอา ทุกตัวเลขทุกตัวที่ผมคำนวณมาให้ลองบวกดูสิครับ ลดน้ำมันประหยัดไปแล้ว สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน ลดไฟประหยัดไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้าน ลดแก๊สประหยัดไปแล้ว สองหมื่นสี่พัน ล้านรวมเบ็ดเสร็จ แปดแสนแปด เอ้าโทษทีรวมเบ็ดเสร็จประหยัดเงินคนไทยไปแล้ว สี่แสนสี่หมื่นสามพัน ล้านต่อปี เอา เอาเบาเบาเอาแค่มาหารผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งห้าสิบล้านคน เอาแค่หารห้าสิบล้านคนที่จะมาเลือกตั้ง นู่น แปดพันแปดร้อยหกสิบ บาทต่อปีครับ ถ้ารวมไทยสร้างชาติประหยัดเงินท่านได้เฉพาะในกระทรวงพลังงานกระทรวงเดียว ที่ แปดพันแปดร้อยหกสิบ บาทแล้วท่านจะไปรับเงินหมาที่ ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ทำไม รับเงินสีเทา เจ็ดพันห้าร้อย ซื้อเสียง ท่านขายอะไรไปครับ ท่านขายโอกาสนี้ไปครับ ท่านขายโอกาสแค่รวมไทยสร้างชาติอยู่แค่กระทรวงเดียวประหยัดเงินท่านไปแล้ว ต่อปี แปดพัน แปดร้อยหกสิบ บาท ถ้าให้ผมอยู่สี่ปีมัน สามหมื่นห้าพัน นะพี่น้อง ท่านผู้สื่อข่าวทุกช่องกรุณาเอาไปลงให้ผมด้วยแล้วนี่คือตัวเลขจริงที่กล้าท้าชนท่านรัฐมนตรีคนนอกภูมิใจไทย